นำท่านผู้ชมกลับมาที่จังหวัดพิจิตรนะครับชมคู่สามของการถ่ายทอดสดศึกพระเจ้าเสือ ยอดมวยโลกกระทิงแดง ดับเบิลยู บี เอ พี เอ บี เอ นะครับนี่เป็นคู่ที่สามแล้วนะครับต่อยกันที่น้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบปอนด์ครับ นักชกไทยคือกางเกงขาวแถบแดงนี่นะครับสแตมกระทิงแดงยิม อุ่นเครื่องกับนักชกจากอินโดนีเซียโยฮันวายูดี
สแตมกระทิงแดงยิมหรือว่าชื่อเดิมสแตมเกียรตินิวัฒน์ครับนี่คือหลานชายแท้ๆของไอ้รถถังครับภูลสวัสดิ์กระทิงแดงยิมครับอดีตแชมป์โลกชาวไทยซึ่งมาหัด turn pro และเริ่มชกมวยสากลที่ค่ายกาแล็กซี่เลยนะครับมาหัดที่นี่แล้วก็เริ่มชกที่นี่เลยครับ
ก็ติดตามดูผลงานของเด็กคนนี้นะครับเชื่อว่าในอนาคตนั้นเขาจะเดินทางบนถนนสากลอาชีพไปได้อย่างดี
ครับปัจจุบันนี้อายุเพียงแค่สิบหกปีเท่านั้นเองนะครับสำหรับทางด้านของสแตมครับ
ขอบคุณคุณเรืองยศฤทธิ์จีนะครับผู้แทนของบริษัทเครื่องดื่มกระทิงแดงจำกัด นี่เป็นยกแรก
วันนี้ทางบริษัทเครื่องดื่มกระทิงแดงกระทิงแดงวันนี้นะครับก็ ก็ร่วมสนับสนุนด้วยนะครับวันนี้เป็นหนึ่งล้านด้วยนะครับ
มีอัดฉีดให้สแตมเป็นพิเศษด้วยครับบอกว่าถ้าน็อกได้เอาไปอีกหมื่นครับ
อีก อ่าอีกหนึ่งหมื่นนะครับ
ให้สแตมเลยนะครับ
นักมวยทุกคนครับที่ใช้สีเสื้อกระทิงแดงยิมแล้วน็อกได้นั้นทิปพิเศษเลยครับหนึ่งหมื่นทุกคน
ครับ วันนี้ในห้างเฉลียวอยู่วิทยาบอกว่ามาชกที่ถิ่นกำเนิด ต้องฉีดให้เป็นพิเศษ
อดีตท่านประธานบริหารบริษัทนะครับกระทิงแดงท่านได้เสียชีวิตไปแล้ว ท่านก็เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของชาวพิจิตรนี่แหละครับ ธุรกิจของท่านนั้นไปทั่วโลกแล้วนะครับสำหรับเครื่องดื่มกระทิงแดง ดูนะครับ แม่แผ่นหลังครับ ของเราก็ สักอินโดก็สักเหมือนกัน โยฮันวายูดี้นะครับนักชกจากอินโดนีเซีย
ครับก็ดูผลงานของสแตมครับสแตมกระทิงแดงยิมก็บอกว่านี่คืออีกหนึ่งทายาทของ ผลงานของลูกผู้ชายตัวจริงนะครับกระทิงแดงให้การสนับสนุนอยู่นะ
คู่มวยไทยต่อจากการถ่ายทอดสดนะครับจะมีมวยสากลอีกหนึ่งคู่แล้วก็จะต่อด้วยมวยไทยล้วนๆอีกสิบคู่ท่านที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองหรืออยู่ใกล้ๆใกล้ๆตรงนี้นะครับเชิญครับ
ครับชมกันให้ตาแฉะกันไปเลยครับวันนี้
โอ้ ย เอาโอ้ยไปไม่ไปไปไม่อ๋อเถียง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 
อีกอีกรายหรือเปล่าครับนี่ คาซักไปแล้วครับ คู่แรกต่อยหกยก มีโอกาสไม่ถึงหกยกครับ นี่คือผู้สนับสนุนบางส่วนนะครับอยู่ที่ขอบเวที ผลงานยกแรกของสแตมนะครับ กับโยฮันวายูดีน่าติดตามครับเด็กคนนี้
วันนี้
เลือดนักสู้เต็มตัวครับ
วันนี้ผู้ให้การสนับสนุนก็มากันเยอะครับมาที่จังหวัดพิจิตรแต่ก็ยังมีอีกหลายท่านที่ยังไม่ได้มาบางคนมาส่งใจมาเหมือนกันครับอย่างเฮียเต่าคุณเชื้อชัยเอื้อพิยนันท์จากเสือสิบเอ็ดตัวที่บอกว่าวันนี้ติดภารกิจจริงๆมาไม่ได้แต่ก็ส่งใจแล้วก็เชียร์อยู่หน้าจอทีวีด้วย
ครับขอบคุณ น่าจะอยู่แถวแถวสระบุรีนั่นแหละครับขอบคุณร้านขนมเพลินจันทร์นะครับ
ครับ
และก็บริษัทเครื่องดื่มกระทิงแดงจำกัดเครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์ เครื่องดื่มแมนซัมและบริษัทแสงสุริยฉัตรสองพันสองจำกัดยกที่สองครับ
ในห้างเสือดูอยู่ที่สระบุรีด้วยนะครับ คู่นี้มันอีกคู่หนึ่งแฟนชอบนะครับแฟนอยากเห็นน็อก
แหมออกลีลาแล้วนะครับ อินโดโยฮันวายูดีออกลีลาแล้วครับเดี๋ยวกาดขวาเดี๋ยวกาดซ้าย
แต่ที่แน่ๆวันนี้แหมสแตม ชกวันนี้ชกด้วยความมุ่งมั่นแล้วครับอยากจะทำผลงานให้ดีต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งนักชกที่มีอนาคตครับแล้วก็น่าจับตามองมากๆครับอายุยังไม่มากแล้วก็หัวจิตหัวใจนี่เกินร้อย
ต้องขอบคุณอดีตรัฐมนตรีไพฑูรย์แก้วทองนะครับ
ครับ
แล้วก็ท่านอดีตรัฐมนตรีกรมพละ อธิบดีกว้างรอบขอบ
มาลุ้นกันโอ้โหตะละหมาดตะละหมาดแรงๆทั้งนั้น
ใช้หัวไหล่นะครับใช้หัวไหล่ยกหัวไหล่สูงเพื่อจะซ่อนคาง
แล้วก็งานโอท็อปสัญจรนะครับก็ครั้งที่หนึ่งระหว่างวันที่เจ็ดถึงสิบสามกรกฎาคมที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะครับ
แลกกันสนุกครับมวยคู่นี้วายูดี้เองก็เก๋าครับประเภทอ่อนนอกแข็งในเหมือนกันครับวันนี้
มามาเพื่อสู้นี่ นะไม่ใช่มาเพื่อหนีนะครับ ช่วงชกใกล้เคียงกันมากไม่ได้เปรียบเสียเปรียบ
วันนี้ที่สนามกีฬากลางจังหวัดพิจิตรนะครับต้องยอมรับว่าแฟนเนืองแน่นจริงๆเลยทีเดียว
ครับ โอ้โหขวาตรง
ลุกเร็ว
เต็มกระโดงคางเลยครับ
ลุกเร็วครับกรรมการก็เลยไม่นับหงายท้องไปเลยครับเจอขวาของแซม
แม่
เอาเลยครับลำตัวแล้วเที่ยวนี้ชายโครง ชายโครงบวกแล้วนะครับวายูดี้ ชายโครงชายโครง หลังพิงเชือกแล้วครับโยฮันวายูดี้ ชายโครงครับอุ้ย ดาบสองดาบสามหมัดชุดหมัดชุดครับ เจอชุดใหญ่แล้วครับเที่ยวนี้ โยฮัน โอ้สัญญาณสัญญาณสิบวินาทีดังขึ้นแล้วครับรอดครับรอดยกนี้ ยังสู้อยู่ครับโอ้ ฟังเสียงเชียร์ครับ ชาวพิจิตรนี่ ชอบกีฬาจริงๆนะครับโดยเฉพาะมวย นี่คือแฟนมวยชาวชาละวันครับ
ยังอยู่อยู่กันหนาตาอยู่กันแน่นขนาดเลยทีเดียว
จัดเต็มครับยังไม่มีถอยไปไหนครับรอดูมวยไทยด้วยนะครับนี่เป็นช็อตที่ โยฮันวายูดี้โดนนะครับแล้วหงายลงไปโชคดีที่ไม่ถูกนับนะครับ ขอบคุณในห้างวินัยวีระผู้ชงครับบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดบริษัทเชฟโรเลตเซลประเทศไทยจำกัดบริษัทเจริญสุขเภสัชคุณชิวจำกัดน็อกไม่น็อก น็อกไม่น็อกครับยกนี้ อู้หู ว่ายน้ำมาเลยครับโยฮันวายูดี้ว่ายน้ำมาเลย
เป็นอีกช็อตที่แลกกันสนุกครับแล้วก็วายูดี้เองก็ไม่ยอมง่ายๆด้วย
อ่า ไม่ทราบว่าชำเลืองมองอะไรครับ
โอ้จังหวะเร่งจังหวะตามนี่แม่
โอ้ชำเลืองมองอะไรไม่ทราบครับ
ครับ
น่าจะมีกองเชียร์ส่วนตัวครับมีกองเชียร์ส่วนตัว
อ่า ใช่
มองพี่เลี้ยงก่อนมองพี่เลี้ยงก่อนพี่เลี้ยงบอกว่าลุยเลยลุยเลยนี่โยฮันบอกว่า เต็มที่เต็มที่
ถ้า ถ้าน็อกได้ครัวคุณสาลายครับ สามพัน บาท
โอ้โหรางวัลเยอะนะครับคุณสายชนก็มาด้วยจากเจียวเจิ้ง
ครับ
จงไทยเจนหมิงอีเอกรุ๊ปนะครับอีก สามพัน ด้วยนะ
พิเศษเป็นหกพัน
ครับ
แล้วนะครับ
เห็นในห้างประสิทธิ์อะครับประชาในห้างตาไปห่อเห็นขยับอยู่เหมือนกัน
อ่า แน่นอนนะฮะ
มานั่งเชียร์อยู่ข้างเวทีด้วยแล้วมันจะมีอัดฉีดเพิ่มด้วย
ในห้างประสิทธิ์อาคาปชาจากขยะของเมตราใบหอ
ครับใช่
วันนี้ท่านลูกชายมาด้วยนะครับ
ครับ
โอ้โหก้มก้มต่ำมากนี่ต่อยยากเหมือนกันนะครับเจาะยากโอ้ยโดนอัปคัตแล้วครับ
สนุกกับมวยคู่นี้แหมเป็นคู่ที่
โอ้เราโดนเหมือนกัน
ต้องบอกว่าวายูดี้เองก็มาบวกมาแลกแล้วก็เป็นเกมที่สแตมเองก็ประมาทไม่ได้ครับเพราะจริงๆแล้วสแตมก็ผ่านสังเวียนมาไม่เยอะ
เราโอ้ โอ้โหแม่ ดูนะครับโยฮันวายูดี้ แม่ยั่วไหมครับอย่างนี้ ยั่วนะครับยั่วสแตม ยั่วแล้วนะครับออกลีลาครับลูกเล่น เดี๋ยวจะเดี๋ยวดูว่าจะเล่นไม่ออกนะครับ แต่ก็บอกไว้ใจไม่ได้นะครับจังหวะบวกกันมีบางจังหวะเราก็โดนนะครับ
โอ้ โอ้
ลงไปเลย จบ ลงไปเลยครับ โดนตัดชายโครง นับแล้วครับ หกเจ็ด นับแปด จุกครับ
ยังไม่ยอมยังไม่ยอม
โดนไม่โดนครับจบไม่จบลำตัวนั่นแหละครับ ยังจุกยังเสียดอยู่ อยู่ไหมอยู่ไหม เป้าใหญ่อัปคัต ชายโครง อ่า
ต้องเลือกครับต้องเลือกสแตมอยามั่ว
โอ้ยหัวระวังแลกกันครับซ้ายต่อซ้าย แม่ยังครับยังท้าทายอยู่ โอ้โหโยฮัน ท้าจริงๆครับท้าทายจริงๆเลยครับดูครับ แม่อย่างนี้ เมื่อเชื้อเชิญแล้วต้องตอบสนองหน่อยครับ ต้องตอบสนองหน่อยสแตม โอ้โหถูกนับแปดไปแล้วครับ ทำท่าจะไป ฟื้นมาได้ยังไงครับ นี่อีกฝากฝั่งหนึ่งของเวทีนะครับ ผลงานยกที่แล้วครับ ดูครับ เชื้อเชิญเรียกว่าจะเล่นสงครามประสาทหรืออย่างไรครับโยฮันวายูดี้ นี่โดนนะครับอัปคัต ชวนบูด้วยครับขอบคุณลงมาอีกแล้ว ลงเลยเที่ยวนี้ ลง พอไหม กรรมการพอแล้วแน่ ยังไม่ยอมอีกครับ ยังไม่ยอมนะครับ กรรมการเห็นว่า ต่อยอีกก็เจ็บอีกครับ ยุติการชกลงแล้ว ยุติการชกลงแล้ว พักชมโฆษณาครับ ชมทั้งหมดที่เกิดขึ้นครับภาพช้า ก็ถือว่าเป็นคู่เฮฮาเลยครับต่อยกันทั้งสนุกแล้วก็ เรียกว่า โหดมันฮาเลยครับ โดยเฉพาะผู้คู่ชกของสแตมกระทิงแดงยิมนะครับโยฮันวายูดี้ลูกเล่นมากมายจริงๆโดนนับแล้วนับอีก สุดท้ายก็มีช็อตฮาๆให้เห็นนะครับ ก็ถือว่า นักชกคนนี้ entertain แฟนมวยนะครับเป็นอย่างยิ่งเนี่ยครับโดนเต็มๆนะครับ โดนลงไปหงายลงไปเลยครับ หลังจากนั้น ชุดใหญ่ครับจากสแตมก็ต่อยชายโครงขวาสลับซ้ายพร้อมทั้งอัปคัต เหวี่ยงมานะครับหมัดนี้เหวี่ยง ดูนะครับ นี่เป็นทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นไฮไลท์ครับที่แบบ ยังมีใจเล่นอีกครับสุดท้ายโดนครับหมัดนี้เกือบหงายท้อง นะครับเขาล้วงลำตัวเราเหมือนกัน ช่วงหลังพิงเชือกชายโครงขวาแล้วมาซ้าย ต่อยโดนหัวไหล่ เราโดนนะครับแต่ว่าโดนถากๆเนี่ยครับจังหวะบูกัน จังหวะเปิดหน้าท้าดวลของเขา ดูนะครับลูกเล่นสุดท้ายครับ ยอมครับ หายใจไม่ทัน เดี๋ยวกลับมานะครับโยฮันวายูดี
ท่านผู้ชมครับ ทางสแตมนะครับกระทิงแดงยิมก็ชนะยกสี่นะครับ